ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่างแก่เราทั้งหลาย มาในหัวข้อธรรมะเรื่อง คนดี ที่กำลังกลัว ต่อมารและไม่กล้าทำความดี พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมมาดังนี้ว่า ลูกๆทั้งหลายเอ๋ย ในโลกมนุษย์ใบนี้ ในโลก ที่ยังวนเวียนอยู่ ยังสุขยังทุกข์ ยังมีกิเลสตัณหา สิ่งที่เล่าร้อนทั้งหลาย มีความไม่เที่ยง และมี สิ่งที่วนเวียนเข้ามา และผ่านไป ในโลกใบนี้ มัน ก็เป็นธรรมดาของมัน หากคนเรา จะมีความคิด มี การกระทำมีสิ่งที่ถูกใจ และไม่ถูกใจ ที่ต่างกันไป มีความคิด ที่เห็นถูกด้วยกัน หรือผิดด้วยกัน หรือจะแตกต่างกันไป มากขนาดไหน มัน ก็เป็นเรื่องธรรมดาของมัน เพราะหากว่า ทุกคน คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน โลกใบนี้ ก็คงจะไม่มี อะไร ที่มันเป็นทุกข์อยู่ ก็เพราะว่า มีสิ่งที่แตกต่างกันเยอะแยะมากมาย และ ทุกคน ก็จะต่างกันไป ภูมิจิตของแต่ละคน ก็จะต่างระดับกันไปเช่นเดียวกัน ความคิดความเข้าใจ แม้กระทั่ง คนหนึ่ง พูดอะไรออกไปคำหนึ่ง อีกคนหนึ่ง ที่ได้ฟัง ยังเอาไปตีความ หรือคิด เข้าใจผิดไปในอีกทางหนึ่ง บางคน ฟังด้วยกันสองคนสามคน แต่ความคิด หรือเข้าใจ ก็ไม่เห็นจะเหมือนกันสักคนหนึ่งเลย ในขณะที่ ฟังเรื่องเดียวกัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในยามที่ฝนตก ถ้าฝนมันตกลงมาแล้ว บางคน ก็ชอบใจ บางคน ก็ด่า บางครั้ง แดดมันร้อนร้อน ก็ด่าอีก ทำไมแดดนี่มันร้อนจังเลย แล้วถ้าพอว่า ฟ้าคลึ้มฝนก็ไม่ตก แดดก็ไม่ออก แต่ว่าลม ไม่มี ทั้งแสงแดด และสายฝน ก็ด่าอีกบ่นอีก ไอ้คนที่ต้องการฝน มันก็บ่นอีก ด่าอีก มันก็เป็นอย่างนั้นแหละลูกไม่มีใครเลย ที่มีความคิดเห็น เหมือนกัน หรือ เข้าใจกันถูกใจในสิ่งที่เป็นตลอดเวลา มันก็มีทั้งคนที่ชอบและคนไม่ชอบคนที่ถูกใจและไม่ถูกใจ คนที่ว่าและไม่ว่า มันก็เป็นธรรมดาอย่างนั้นแต่ว่าฝนล่ะลูกถ้าเกิดว่าเขามีหน้าที่ที่ต้องตกเขาก็ตกของเขาไป เขาก็ไม่ได้สนใจใครไม่ได้สนใจว่าใครจะว่า ใครจะด่า ใครจะอยากให้ตกหรือใครจะไม่อยากให้ตก เขาก็ไม่ได้สนใจใครเลย ถ้าถึงหน้าถึงฤดูกาลของเขาแล้วเขาก็ตกของเขาทุกวันทุกวันทุกวันใครจะด่าเขาเขาก็ตกใครจะ ดีใจเสียใจ เขาก็ไม่สนใจอะไรเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเขาก็ได้ทำหน้าที่ ให้ความสดชื่น ลดน้ำให้แก่ต้นไม้ ให้แก่พื้นแผ่นดิน สร้างความชุ่มชื้น ให้แก่โลกใบนี้ เขาก็มีหน้าที่ของเขา ที่ก็เป็นหน้าที่ที่ดีของเขาแล้ว เขาก็สร้าง ความชุ่มชื้นนั้น ให้ก่อเกิดแก่โลกใบนี้ ไม่ว่ามนุษย์จะด่าเขาหรือไม่ด่าเขา จะชอบหรือไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำ เขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาไปเรื่อยๆ เพราะเขาไม่ได้สนใจใครเขามีหน้าที่ที่จะต้องดูแล ความอุดมสมบูรณ์ ให้แก่โลกใบนี้เขาก็ทำไปโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรลูกทั้งหลายเอ๋ย ในวันที่ลูกนั้นกำลังทำดีก็ดี กำลังตั้งใจจะทำ และมีสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เป็นสิ่งเข้ามาขัดขวางจากความคิดเห็นที่ต่างกัน จากสิ่งที่บอกที่กล่าวที่ต่างกันสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น ลูกทั้งหลายอย่าไปสนใจมันหากว่าลูกนั้น กำลังทำดีอยู่การที่เรา มัวแต่สนใจว่าคนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้กลัวจะว่าอย่างนั้นกลัวจะว่าอย่างนี้ มันไม่จบไม่สิ้นหรอกลูก เพราะว่า ในหนึ่งนาที ในหนึ่งชั่วโมง หนึ่งเหตุการณ์ หนึ่งเรื่องราว มันก็มีคนที่เห็นชอบที่ต่างกันไป แค่เรา พิจารณาดูให้ดีว่า ในสิ่งที่เราทำนั้น เป็นการทำคุณหรือทำโทษ ถ้าหากว่าเราสร้างคุณเหมือนฝน ที่ตกลงมา เพื่อให้ ก่อเกิดความชุ่มชื้นกับแผ่นดินนี้ เหมือนการที่เราทำความดี ให้ก่อเกิดสิ่งที่ดีบังเกิดขึ้นบนโลกนี้ เราก็ไม่จำเป็นหรอกลูก ที่จะต้องไปสนใจ ว่าใครจะว่ายังไง ใครจะดีใจใครจะเสียใจใครจะชอบใจไม่ชอบใจ ไม่จำเป็นหรอกลูก ที่เรา จะต้องเอาสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น มาเป็นตัววัด เพื่อให้เราทำหรือไม่ทำลูก แค่เรารู้ว่า หน้าที่ของเรา ที่จะต้องทำมีอะไร เราทำดีหรือเปล่า ทำไปแล้ว ก่อเกิด สิ่งที่ดีหรือเปล่า หรือแม้กระทั่ง บางครั้ง ถ้าเกิดการทำดีของเรานั้น ทำหน้าที่ของเรา ที่เป็นหน้าที่หลัก หรือเป็นสิ่งที่ดี แต่มันไปกระทบ คนในบางกลุ่มที่เป็นคนไม่ดี หรืออาจเป็นใครคนใดคนหนึ่ง ที่เขานั้นยังเข้าถึงสิ่งที่เราทำไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นต้องสนใจอีก เพราะว่าเรา กำลังทำความดีอยู่ มันเรื่องของเขา ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในวันที่ลูกนั้น กำลังล้า กับการกระทำ กับการที่ลูกนั้นตั้งใจจะทำในสิ่งที่ดี ลูกทั้งหลาย จงอย่าไปสนใจเลยลูกเอ๋ย กับเหตุที่มันจะกระทบมาหรือสิ่งที่จะกระทบมา หากสิ่งที่ลูกทำแล้วนั้นเป็นความดี ลูกจงกระทำไปเถิด เหมือนเช่นดังน้ำฝนนะลูก มันก็ตกของมัน มันมีหน้าที่ที่ต้องตกมันก็ตกของมัน ถ้ามันไม่ตกมนุษย์ก็ด่ามัน ถ้ามันตกมนุษย์ก็ด่ามันอีก มันก็ทำหน้าที่ของมัน มันไม่เห็นจะสนใจเลย ว่ามนุษย์คนไหนจะด่ามัน จะถูกใจกับมันหรือไม่ถูกใจกับมัน มันไม่สนใจเลย และแม้กระทั่งบางครั้ง ถ้ามันตกมาเยอะๆ ตกมามากๆ น้ำก็ท่วมในบางพื้นที่ น้ำท่วมตรงนั้นตรงนี้เกิดภัยพิบัติ ท่วมบ้านเมืองของคน มันก็ไม่สนใจว่าท่วมบ้านใครแล้ว ต้องหยุดตกที่มันท่วมนั้น ไม่ได้ท่วมเพราะว่าฝนมันตกเยอะ แต่มันท่วมเพราะว่าการกระทำชั่วของมนุษย์บางกลุ่ม ที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ที่ไม่รู้จักรักษาธรรมชาติ ไม่รู้จักการที่หักห้ามตนเอง ไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่น ตัดไม้ขายบ้าง ทำลายป่าบ้าง ธรรมชาติอยู่ที่ไหน ไม่ได้รักธรรมชาติเลย ต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ตรงไหน ขโมยตัดหมดนั่นแหละ จึงเกิดภัยพิบัติ ให้ตนนั้นต้องได้รับผลของการกระทำ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฝนเลย ฝนเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ถ้าเกิดว่าทุกคนทำความดี รักษาธรรมชาติไว้ รักษาป่าไม้ไว้ ยอมแน่นอนว่า ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ป่าเขาลำธาร เขาก็จะอุ้มน้ำเอาไว้ในพื้นดิน ก็จะไม่ไหลมาท่วมบ้านท่วมเมืองไปหมด ทุกคน หากว่าไม่มีการกระทำที่เบียดเบียนต่อสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ป่าทั้งหลาย ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายนั้น มันก็ย่อมแน่นอนว่าก็จะไม่โดนเบียดเบียน จากภัยธรรมชาติอีกเช่นเดียวกัน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฝนเลย ฝนนั้นจะตกมา กี่ครั้งจะตกกี่วัน ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ฉะนั้นลูกเอ๋ย ก็เปรียบเสมือน การทำความดีของลูก ถ้าลูกทำความดีไป บางครั้ง การทำความดีของลูกนั้น อาจจะไปกระทบจิตของคนที่มีความอิจฉาริษยา กระทบจิตของคนที่มันกำลังทำชั่ว กระทบจิตของคนที่มันไม่ชอบในความดี ก็เรื่องของมันลูกเอ๋ย บางที ไปข้ามหน้าข้ามตาใคร โดดเด่นดีมากกว่าใคร ก็เลยโดน โดนว่าบ้างโดนด่าบ้าง ไม่ต้องไปสนใจหรอกลูก เพราะเราทำดีอยู่ และเขานั้นๆ ก็เปรียบเสมือน พวกคนที่ ไม่รู้จักทำความดี ไม่เข้าถึงความดี มีแต่เอา กิเลสตัณหาเอาความชอบใจไม่ชอบใจ เอาสิ่งทั้งหลาย นั้นเข้ามาใช้ในชีวิต แล้วก็มากีดขวางการทำความดีของคนอื่น เหมือนคนที่ ไม่รู้จักรักธรรมชาติ ตัดต้นไม้ตัดเอาตัดเอา นึกจะตัดไม้ทำลายป่าตรงไหนก็ทำเผาป่าตรงไหนก็เผา อยากทำอะไรก็ทำตามใจตน ทีนี้พอโดนน้ำท่วมบ้างภัยพิบัติบ้าง ก็หาว่า เพราะ ฝนตกบ้างเพราะไอ้นู่นบ้างเพราะไอ้นี่บ้าง ไม่ดูเลย ว่ามันเพราะตัวเองบ้างหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นแหละลูกเอ๋ย หากว่าเรากระทำความดีแล้ว ถึงแม้บางครั้งบางกลุ่มบางคนเขาจะถูกใจไม่ถูกใจชอบใจไม่ชอบใจแก่เรา เราก็จงทำไปเถิดเพราะสิ่งทั้งหลายนั้น คือการสร้างความดี อย่าไปหวั่น อย่าไปกลัว ต่อสิ่งใดๆเลย แม้เรา เป็นองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ศาสนาพุทธที่เป็นศาสนา ที่ก่อตั้งขึ้นมา สร้างขึ้นมาตั้งขึ้นมา ด้วยความบริสุทธิ์ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ที่ไม่ดี มีแต่สอนให้คนทำความดี พ้นจากความทุกข์มีแต่นำทางดวงจิต ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ไม่มีอะไรเลยลูก ที่ไม่ดี ก็ยังมีคนที่ไม่ถูกใจไม่ชอบใจ บางคนนะลูกที่เขาไม่ได้นับถือ เคารพศรัทธาในศาสนาเรา เขาก็ยังด่าพระพุทธเจ้าบ้าง ด่าพระบ้าง ด่าคำสอนของศาสนาเราบ้างเขาก็ด่าของเขาไปมันก็เรื่องของเขาก็ตั้งใจทำหน้าที่ของเราไปเขาด่าแล้วเป็นยังไงลูกกรรมก็ไปอยู่ที่เขาเองเขาทำไปสิ่งที่ไม่ดีก็ไปตกที่เขาเองเรามีหน้าที่ทำความดีเราก็ทำไปทำไปยังไงลูกคนที่ด่าพระพุทธเจ้าบ้าง ไม่นับถือไม่เคารพบ้างเขาก็ยังเป็นทุกข์อยู่ยังเจอแต่ความทุกข์ความหลง การวนเวียนเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเขาก็ยังไม่เห็นจะหลุดพ้นจากความทุกข์เลยองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งที่ดีสิ่งที่เรารู้และทำดีแล้วทำไปจนหลุดพ้นจากความทุกข์ทุกอย่างไม่มีความทุกข์อันใดเลยที่มาแตะปนเปื้อนทำให้เราเศร้าหมองไปได้เลย ก็ได้หลุดพ้นจากการเวียนวนทั้งหลายเป็นความดีที่เป็นอมตะที่ดีตลอดและหลุดจากความทุกข์ทั้งพวงและก็เช่นเดียวกันกลุ่มคน กลุ่มดวงจิตเหล่าพระอรหันต์ทุกๆพระองค์เขาก็เช่นเดียวกันนะลูกเขาก็ตั้งใจทำความดีสร้างสมความดี ไม่ว่าใครจะเห็นดีด้วยไม่เห็นดีด้วย ใครจะชอบใจไม่ชอบใจเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ทำไปทำไปทำไปจนเขาก็ได้บรรลุเป็นองค์พระอรหันต์หลุดพ้นเข้าสู่ดินแดนพระนิพพานและเขาก็ไม่มีความทุกข์อะไรอีกต่อไปแล้ว ก็หลุดพ้นดุจผ้าขาวแล้วกลุ่มคนที่ด่าเขาว่าเขาไม่ชอบใจเขา ก็ยังจมอยู่กับความทุกข์อยู่ยังวนยังเวียนขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนั้น เกิดแล้วแก่แก่แล้วเจ็บแล้วตาย อยู่อย่างนั้นไม่รู้จะจบสิ้น ยังหลงอยู่ในลาภยศสรรเสริญ หลงอยู่ในเข้าของทรัพย์สินที่มี อำนาจบารมีที่มี ได้ก็ดีใจไม่ได้ก็เสียใจ ยังเป็นอยู่อย่างนั้น วนแล้ววนอีก ก็ยังไม่เห็นเลย ว่าเขา จะชนะอะไร องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เขาจะชนะความดีได้ เขาจะชนะองค์พระอรหันต์ได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในวันที่ลูกนั้น กำลังท้อใจหนักใจ กับการที่ลูกจะทำความดี แล้วก็เจออุปสรรคตรงนู้นมาตรงนี้มา เจอคนนั้นมาคนนี้มาขัดขวาง การทำความดีของลูก จงอย่าไปสนใจเลยลูก แค่เรารู้ว่า เราได้ทำความดีแล้ว ทำหน้าที่ ที่ดีแล้วแค่นั้นก็พอ แม้เราเป็นถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ องค์พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ แม้ศาสนา ที่ใหญ่โต ขาวบริสุทธิ์เหล่านี้ ก็ยังโดนสิ่งที่ว่าสิ่งที่กระทบ แม้ทุกวันนี้เอง ศาสนาที่ถูกจัดตั้งขึ้นมา ก็ยังโดนคนนั้นว่าบ้างคนนี้ว่าบ้างแต่ ศาสนาก็ยังคงเป็นศาสนาอยู่ ศาสนาคำสอน ธรรมทั้งหลาย ก็ยังคงสอนลูกๆทุกคน ให้เข้าถึงความดีหลุดพ้นจากความทุกข์อยู่ ไม่เห็นว่ามันจะล้มไปไหนเลย ลูกทั้งหลายเอ๋ยหากตั้งใจทำความดีแล้ว จงกระทำความดีเถิดเราไม่เคยสอน ให้ ลูกๆของเรา ไปสนใจไปเพ่งโทษหรือว่ามองในสิ่งที่ กระทบเข้ามา มองในสิ่งที่เขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย อย่างนู้นอย่างนั้น มีแต่สอนให้ลูกทุกคน ทำความดีให้แก่ตนเอง และผู้อื่น ละเว้นความชั่ว ที่จะก่อเกิดกับตนเอง และผู้อื่น สร้างสมคุณงามความดี ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าลูกทั้งหลาย จะหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ว่าจะมีอะไรกระทบมา จะมีสิ่งใดกระทบมา ลูกทั้งหลายเอ๋ยให้ลูกจงรู้เสมอว่าการทำความดีนั้น ย่อมที่จะประสบชัยชนะอย่างแท้จริง การทำความดี ไม่มีทางหรอกลูกว่าจะจบลงความชั่วนั้นเข้ามา ทับถมก็ดี มาทำลายความดีของเรานั้นไปได้หากถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นหรอกลูกก็ไม่มีองค์พระอรหันต์ใดเกิดขึ้นหรอกลูกการทำความดี หากเราได้ตั้งใจแน่วแน่ในการทำแล้วก็ย่อมที่จะประสบผลที่ดีเป็นแน่แท้ยังมีพุทธบารมีจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากเหล่าพระอรหันต์เทพเทวดาคอยค้ำหนุนค้ำชูลูกอยู่ตลอดเวลาลูกไม่ได้กระทำเพียงผู้เดียวอยู่แต่เพียงผู้เดียวลูกทั้งหลายเอ๋ยการทำความดีนั้นย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายถึงแม้จะมีบางกลุ่มที่เขาไม่ชอบไม่ถูกใจแต่ก็ย่อมแน่นอนว่าก็จะมีมนุษย์บางกลุ่มที่ชอบและถูกใจเห็นด้วยสนับสนุนเข้าร่วม ในการทำดีของลูกและย่อมมีเทพเทวดาที่คอยช่วยเหลือค้ำชูดูแลลูกอยู่และย่อมแน่นอนว่าหากจิตของลูกนั้นนอบน้อมถึงองค์พระพุทธองค์พระอรหันต์ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นบริสุทธิ์แล้ว ย่อมจะมีพลังบารมีค้ำหนุนลูกในการสร้างสมความดีนั้นเป็นแน่แท้ ลูกทั้งหลายทุกวันนี้มีมารที่คอยขย่มและคอยทำลายจิตใจลูกๆทุกๆคนที่กำลังตั้งใจทำความดีลูกจงอย่าหวั่นอย่ากลัวกับสิ่งที่มันเข้ามาทดสอบลูกนั้นเลย ลูกจงข้ามมันเสียเถิดเดินผ่านโดยการไม่สนใจไม่ใส่ใจ เหมือนดังว่า มันนั้นอยู่แทบเท้าของเราเรามองไม่เห็นมัน ไม่สนใจมันว่ามันจะเป็นแบบไหน เดินผ่านไปเฉยๆ ไม่ต้องสนใจกับสิ่งใด โดยการที่เรา สร้างความดีไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดสะดุดเพราะสิ่งใด ถ้ามันเข้ามา เป็นมารขัดขวางเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็ให้ลูกนั้น เหยียบมันลงแทบเท้า แล้วก็เดินข้ามเดินผ่านมันไป ไม่ต้องปล่อยให้มันมาขวางทางบ้างชนลูกบ้าง ทำให้ลูกสะดุดตกใจ ไม่ต้องกลัวมันหรอกลูก มัน ก็จะพ่ายแพ้ และสลายไปเอง หากความดี การกระทำดีของลูกนั้น ตั้งมั่นอยู่ที่กลางใจ ตั้งมั่นอยู่ที่กลางกาย พลังจิตที่ก่อเกิด ในกลางใจกลางกายของลูกนั้น ก็จะส่องแสง ดันมันออกไป ให้มันพ่ายแพ้ ต่อลูกเอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงกระทำเช่นนี้อย่างนี้เถิด เมื่อครั้งเจอกับสิ่งใด ที่ผ่านเข้ามา ขัดขวางการทำดีของลูก ลูกนั้นจงอย่ายอมพ่ายแพ้ต่อมัน มันเป็นเพียงแค่บททดสอบมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่มาสอบมาร สิ่งไม่ดีทั้งหลายนั้น เมื่อมันเจอกับพลังบุญพลังความดีของเรา พลังความนิ่งเฉยของเรามันก็จะสลาย ละลายไป ตามทางของมันเอง จงกระทำตนให้เข้มแข็ง ก้าวต่อไป เรื่อยๆด้วยความดี จงใช้ความดีนั้นสลายสยบมารเถิดอย่ากลัวกับมันเลย ดูอยู่ รู้อยู่ เห็นอยู่ และช่วยอยู่ ขอให้ลูกนั้น ทำความดีเถิดแล้วลูก ก็จะได้รับสิ่งที่ดีตั้งแต่ดีเล็กดีน้อย ขึ้นมาดีมาก จนถึงดีมากๆคือความพ้นทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเถิดจงกระทำเถิดลูกเอ๋ยอย่าหวาดระแวงและกลัวต่อมารทั้งหลายเลยจงกระทำเช่นนี้อย่างนี้เถิดลูกทุกคนในศาสนาในศาสนาที่นอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลูกที่มีศรัทธาต่อเราจงเดินมาทางนี้เถิดจงกระทำทำคำสอนนี้เถิด
สาธุ